ทุกคนดูโทรศัพท์เราสิ มีคนโทร line มาหาเรานะ เสียง line มันดังแต่ว่ามันไม่แจ้งเตือนไม่รู้ว่าใครโทรมา กดเข้ามาในแอปแล้วก็ยังไม่เห็นว่าใครโทรมา แต่เสียงมันก็ยังดังไม่หยุดนะ ชั่วโมงนี้ต้องนั่งเทียนแล้วค่ะ ต้องเดาแล้วค่ะว่าใครโทรมา ถ้าเดาถูกก็จะมีรูปโทรศัพท์เขียวๆอยู่ด้านบน ไม่สิ มันต้องไม่ใช่แบบนี้ ไปหาวิธีแก้ไขกันดีกว่าจ้า กดเข้าไปที่ตั้งค่าเลยค่ะ เลื่อนหาการแจ้งเตือนค่ะ กดที่การแจ้งเตือนของแอปค่ะ กดที่ line ค่ะ กดปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วกดเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราลองกลับไปโทร line อีกรอบหนึ่งค่ะ ว่ามีการแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาหรือยัง เรียบร้อย การแจ้งเตือนของเรากลับมาแล้ว หากใครเจอปัญหานี้อยู่ ลองแก้ไขตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ